สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราพามาชมรีวิวการติดตั้งของเข็มเกลียวเหล็กไทยยูโรสตีลณบ้านของลูกค้าย่านวัชรพล สุขาภิบาล 5 กรุงเทพมหานครนะคะ ไปดูกันเลย ในการติดตั้งในครั้งนี้นะคะ เป็นการติดตั้งเพื่อเตรียมยึดกับเหล็กค้ำยันของต้นไม้นะคะ เพื่อความแข็งแรงของโครงเหล็กที่จะนำมาค้ำยันต้นไม้นะ โดยครั้งนี้เราจะใช้เหล็กขนาดอยู่ที่ 68มิลลิเมตรความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตรจำนวนทั้งหมด 13 ต้นนะคะ ไปดูวิธีการติดตั้งของเราเลยค่ะ และทางเรานะคะยังมีทีมช่างมืออาชีพคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ รับรองว่างานของเราเสร็จรวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข็มเกลียวเหล็กเพื่อไปต่อเติมครัวหลังบ้าน หรือว่าโรงจอดรถ หรือแม้กระทั่งในการเป็นค้ำยันต้นไม้แบบนี้นะคะ สามารถทักหาทางไทยยูโรสตีลของเราได้เลยนะคะ จะปรึกษาสอบถามยังไงก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้ายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ